อ้าว ชั้นสองมีอะไรบ้างวะ
เออเจอได้อันหนึ่ง
เออ กูวิ่งเลย What the
เฮ้ยรีบไปดิ
ฮะเอาโดนบล็อกเบิกเล่นงาน
เออบอก
ข้างหน้าก็มีเช็ดชูดักไม่เป็นไรจู๊แบบดิจิตอล
ชูดักดีเลยจะได้ซ่อม
เอง
อย่าวิ่งมาทางนี้ดิ ไม่ค่อยน่าเล่น
โอเคมันน่าจะเดินกลับไปโอเคมันเดินกลับไป เองซ่อมอยู่เหรอ เออดี อีกอันสุดท้ายแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ว เร็ว
โอเคโคตรเร็ว
ไอเช็ดชูปลอมตายเหรอ
ไปไปไป ขู่อยู่ใกล้เลย
เอาเช็ดชูปลอมยังอยู่ มันบัฟสองอย่างวิ่งโคตรเร็วดีว่ะ
มาได้เก็บบ้าง
เออหัวใจเอามา
เออใช่ดี
จะบอกว่าถ่ายคลิปนี้สามารถเป็นคลิปนี้ได้เลยนะเนี่ย
มียังไง
เอ็งไปยืนซ้อนกับมันดิฉันเห็นคนทำคลิปไปยืนซ้อนแล้วได้ยอดวิวโคตรเยอะเลย กว่าได้ศูนย์วิว ยืนซ้อนแล้วมันยกหัวสลับกันไปเทาฟ้าเทาฟ้า เดี๋ยวนี้มีอะไรวะกดเก็บดูดิ บล็อกเทนเราจะเจอกันตลอดด่านไม่ได้นะ
บล็อกเทนอีกแล้ว
เองโดนไล่เหรอ
ไม่
เองเดินล่องๆไอชิทู่เนี่ยเหรอได้เสียงผ่านเครื่องเอง
บล็อกเทน
ติด วิ่ง วิ่งโอเคไม่เห็น
logic แบบนี้ก็คือ ตรงที่มันแบบอย่างเงี้ยเป็นรั้วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ logic แบบนี้ก็คือคนเล่นโปรแม่งโคตรเยอะเลยอะแม่งเจอแต่แปลกๆจนแม่งมองเป็นเรื่องปกติแล้ว เจอหัวใช้ชูปลอม เฮ้ยโกคาโคล่าทำไมมาตกอยู่หน้าประตูวะเอามา
ก็ดีดิวิ่งเร็วเพิ่ม stamina ไม่ใช่เหรอ
ฉันเจออยู่สองอันตรงเนี้ยแล้วก็มีช็อกโกแลตหนึ่งอันเอามา
เราได้ช็อกโกแลตหนึ่งแผ่น
เจอเทปว่ะงวบ เฮ้ยไอหัวชชูเทาไอหัวชชูปลอมแน่นอนฉันแย่งของมันหมดเลย
เฮ้ยเอ็ง ดิ
เฮ้ยเจอกล่องช็อกโกแลตแต่ของเต็มรีบกินรีบกินเออได้แล้ว เอง ตะกี้รู้ปะคืออะไรฉันกำลังไอ้นี่เว้ยกำลังไล่เก็บของแล้วบล็อกเทนมาเจอฉันเว้ย แล้วฉันอะกำลังวิ่งหนีใช่ไหมแล้วฉันเจอกล่องช็อกโกแลตอะ แล้วกูแบบไม่สนละรีบกินช็อกโกแลตที่เก็บได้เป็นแท่งหนึ่งเว้ย แล้วก็สามารถเก็บได้ป๊อปปี้มาป๊อปปี้มาเองโอ๊ะ เองฉันเกือบตายโดนบล็อกเทนไล่มัวแต่มองหลังป๊อปปี้อะ
ไม่เห็นมีเลย
โอเครู้ละ ตะกี้มันเดินมาทางเองอะ เดินมาแบบตรงเลยจะเข้ามาอยู่แล้วอะ มึงรอดได้ไง
มันไม่มานะมันไม่มาเว้ย
วอตบ ตะกี้เกิดโดนบล็อกเทน
ไอตัวสีขาวมันอยู่ปะ
ฆ่า ขาว ยังอยู่ยังอยู่
เออดีดีดี
มึงไม่ซ่อมเสร็จสักทีวะมีสองอันตรงเนี้ย
เอาเลย
เขาจะรวมไปสิ ฉันขี้เกียจทำเดี๋ยวตาย ตอนนั้นบล็อกเทนไล่ใช่ไหมฉันไปสุดฉันรีบกดกินช็อกโกแลตแบบกดมั่วเลยอะ พอกินได้ฉันรีบเก็บไอ้กล่องช็อกโกแลตแล้วก็วิ่งเลยอะ
โอ้ยมันทำอย่างงู้นนี่หว่า
เองถ้า10 วิสุดท้ายบอกนะ เพราะว่าฉันจะรีบวิ่งมาด้วยความเล่นโปรเว้ย เองรอดูเลยนะหน้าลิฟต์อะ
มือเองมันเป็นยางนี่หว่า เพิ่งรู้
ก็ใช่ทำมาจากยางแต่มันก็สามารถขาดได้
ทำไมมันเป็นเอ้า ถ้ามันขาด แล้วเป็นไรปะ
แขนขาด
กูดึงเพื่อนไม่ได้
เองฉันค้างว่ะฉันค้างว่ะโอเคกลับมาละ
บล็อกเทนบล็อกเทนบล็อกเทนอยู่นู่นบล็อกเทนอยู่นู่น
ไอ้รู้ไหมการที่ฉันค้างเท่ากับว่าเหมือนฉันกำลังตายเลย
ทำไม
เพราะฉันจะไม่รู้เลยว่ามันวิ่งมามันเจอฉันหรือยังหรืออะไรฉันจะเห็นมันเดินค้างมาเดินออกมาแล้วว่ะ ค่าซ่อนตัวฉันโคตรน้อยเลยเอามาแอบหลังโซฟาโอเคมันจะเดินออกมาวิ่งขึ้นแล้ว
หนึ่งสองสาม ตรงไหนตรงไหน
ทางนั้นวิ่งไปเลย
ชื้อไปเลยไปไปเลยเพื่อนไป
แล้ว10 วิสุดท้ายฉันจะโชว์เทพ
โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เองรอดูนะลิฟต์เลยนะเองดูอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ตรงนั้นมีป๊อปปี้อ่ะ แล้วก็บล็อกเทนด้วยเร็วเร็ว
10รอดู
10 วิแล้ว10 วิแล้ว
วิ่งทางวิ่งทางวิ่งทาง
ดาวเมา ว่าอย่าเสียง ดักหน้าแล้วขอกินได้ปะ ได้ไหมเพื่อน
เฮ้ยสกอตเทปซื้อก่อนเลย
ได้ไหมเพื่อนไหนไหน
โอเค
มันมีเทปอยู่141 อัน
ถ้าซื้อโอเคเหลือ38 บาท เอ็งกินเลย
อยากซื้ออีกว่ะ
แต่แบ่งครึ่งไหมแบ่งครึ่ง
เอาปะ
เอ็งแบ่งครึ่ง
จริงเหรอ ขอบคุณนะ
อ่ะฮะ
เอาเลยปะ
แบ่งครึ่งดิ
ทำไม
แบ่งครึ่งเหมือนกัน
โอเคอ่ะ
อ่ะ หนึ่งอันหนึ่งแต่ก็ออกมา <laughs> ทำเพื่ออะไรวะ เดี๋ยวเอาทิ้งก่อน ฟันจะหัก เอาจริงๆตะกี้ฉันอยากให้เองเห็นนะเองไปดูในคลิปฉันก็เลยกันนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ฉันวิ่งเร็วมากแต่ลิฟต์มันใกล้หมดไง ลิฟต์มันใกล้หมดมันก็เลยดูช้าลงมาแต่เองเห็นใช่ไหมฉันเร็วแค่ไหน แต่ถ้าเองอยู่ใกล้ๆฉันแบบอยู่ตอนที่ฉันกินสดๆเลยอะจะเร็วกว่านี้อีกอะ
บล็อกเทนกับป๊อปปี้บล็อกเทนกับป๊อปปี้เหมือนเดิม
ครั้งก่อนบล็อกเทนกับเชดชู
บล็อกเทนกับป๊อปปี้ครั้งที่แล้ว
ด่าน1 ถึง 2บล็อกเทนกับป๊อปปี้ไม่ดิบล็อกเทนกับเชชูด่าน3 ถึง 4บล็อกเทนกับป๊อปปี้
เหมือนกัน
ไอหัวเชชูปลอมมัน sorry guys I get ฮะ
มันจะออกแล้ว
ไม่ได้ออกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ ยอบ
อืม
วิ่ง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 เอา stamina หมดแล้วก็กินแล้วก็ยอบ งอบช็อกโกแลตรัวๆโอเคเหลือเราสองคนละ
อืมไม่เป็นไร มันเล่นได้อยู่
ทำไมฉันคิดว่าฉันอ่านมาแป๊บเดียวมาดูเวลาอัดคลิปฉันตอนนี้มัน7 นาที 4 วิเลยวะ
17 นาที 18 นาที
What? อันนี้ฉันจะบอกว่ามันบันทึกเสียงเองด้วยนะ
กับ ยาดิยาดิ
ไม่ทันแล้วว่ะฉันเป็นแบบไมโครโฟน
เปลี่ยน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 ได้ไหม
ปิดก็คือตัดจบเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก กูวิ่งละ
เองไปตัดเสียงเราออกแล้วปะ
ป๊อปปี้ฉันตัดไม่เป็น เองป๊อปปี้อ่ะ
เองอัดใหม่เองอัดใหม่
อัดใหม่โอ้โห ก็แค่เสียงเอง
เอออัด เมียวอยากให้คนอื่นได้ยินเสียงเองกู
เองเดินออกมาเองเดินออกมา ไม่เป็นไร แค่เสียง
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
ไม่ทันแล้วว่ะ
อัดใหม่ตอนชั้นห้าเลย เองอัดใหม่ตอนชั้นห้าเลย เองอัดใหม่ตอนชั้นห้าดิ
ป๊อปปี้มา เฮีย เก็บได้เก็บได้เก็บได้
เองอัดใหม่ตอนชั้นห้าเลย
โอ้ยก็แค่เสียงใช้ที่เก็บอันใหม่และที่อย่างเครื่องฉันก็ร้อนอ่ะ
เออนะ
ตอนเครื่องฉันจะระเบิดแล้วว่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เองไปทำเดี๋ยวเราช่วยแบกตอนชั้นห้า ไปชั้นนี้ด้วยก็ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันรอดไม่ต้องแบกก็ได้ เดี๋ยวฉันลืมใช้ที่ฮิว ใช้แล้ว3หัวใจ ไม่โดนบล็อกเทนทำไมหน้าจอฉันโคตรเหนียวเลยวะ
ไม่รู้
กูจับอะไรไปเนี่ย โคตรดืดเลย นี่จะล่อมานะล่องหรือฉันจะเช็ดหน้าจอ เช็ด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 โอ้โหร้อนจัดเลย เครื่องกูจะระเบิดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงจับดู จับดูมึงจับดู จับตรงนี้ตรงนี้เลยเอามือไป
แป๊บนึงแป๊บนึงเดินว่าอยู่
โอ้พระเจ้า เอาได้เสียงโดนเอาหน้าจอค้างโอเคไม่เป็นไรกลับแล้ว
ถ้าเราแพ้ เองต้องอัดใหม่เหรอ
อ้าว
เจอตัวนี้เหรอ อัดใหม่ดิอัดใหม่
โอเค เดี๋ยวเป็น part 2เลยดีกว่าแต่ฉันอยากให้มีเสียงไมโครโฟนของฉันด้วยนะ แล้วมันจะทำยังไงฉันจะให้คนดูได้เสียงฉันไม่งั้นมันก็เป็นเหมือนคลิปเดิมแล้วก็ไม่ได้รีวิวเลย มันก็ต้องใช้ไมโครโฟนเปล่าอะ
เองก็ใช้ไปเดี๋ยวคนเดียวเราไม่ต้องพูดเองอันใหม่
เฮ้ยกูเล่นถึงดาบสี่ทำไมกูได้41น้ำหมึกเองวะ อาจจะเป็นเพราะกูขยันเก็บของกูแหละ
ก็น่าจะใช่แหละ
กูไม่ค่อยทำเพราะว่ากูกลัวโดนไอ้นี่ คนยืน
หัว
มาหาพ่อเปาก่อน
ก็ไหวแล้วมา โอเคฉันตัดเปิดคลิปมาแล้ว What the hell
จึ๊บแล้วก็ปั้นต่อ
พระเจ้า
เจ้าบอกอะไรครับเนี่ย
ลงติดเสื้อผ้าด้วยล่ะ
ใช่
ติดเสื้อผ้ายับแน่นอนซักไม่ออก
นี่ต้องเอาไอ้ยักษ์นี่วันนี้ผมจะมาปั้นหมากฝรั่งให้เป็นรูปกลมๆนะครับ
เฮ้ยฉันเจอนี่ว่ะลูกกงวิ่งเร็วขโมยป๊อปปี้
เองอัดยัง
ขโมยทุกอย่างอัดแล้ว
เองอัดยัง
เขาเลยเสียงเองนั่นน่ะ
โอ้ไม่อัดใหม่เลย
ไม่เป็นไรฉันสามารถวาดรูปได้นี่ อย่าฮ่าฮ่า แต่ละ วาดเหี้ยอะไรเนี่ย ยำยำยำ
มาหอมก่อน
เช็ดชูอีกแล้ว
เร็ว
ฉันเจอเช็ดชู่อ่ะ
อย่าเล่นเลยเอาทิ้ง
ตอนนี้เช็ด ป๊อปปี้โดนเช็ดชู่ มาดูนี่ดิป๊อปปี้โดนเช็ดชู่ไล่เกมมิ่ง <laughs> มีทำเพื่ออะไร ดึงนม อ้าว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 เอาเพิ่งจะออกมาเหรอ เอา อีหยังวะ เอาจะไปห้ามกับมันทำไมฉันอยู่นี่ อ่ะล่อมาให้เลย วินเทจ วินเทจ จะไปห้าวกับมันทำไม ห่วย ทำเพื่ออะไร ไอ้วินเทจ เนี่ยโคตรไร้เดียงสาเลย ขอถามคำเดียวทำเพื่ออะไร พูดเถอะ กูลำบากใจ
ไม่อยากให้มันอัดเสียงไปด้วย
มึงพูดเงียบๆก็ได้ เดี๋ยวกระชากป๊อปปี้มาเลย ป๊อปปี้เดินมาเดินป๊อปปี้เดินมากระชาก
อยากให้ เองลบอยากให้เองถ่ายคลิปใหม่
แป้งฟ้า
อยากให้เองถ่ายคลิปใหม่
ฉันก็แค่ตัดคลิปเอง
ตัดเป็นเหรอ
ไม่เป็น ฉันวิ่ง4x100เก็บเจล่าแล้ววิ่ง
เองก็ทำเสียงอะไรก็ได้อะ
ก็จะให้ทำยังไงนั้นมันก็บันทึกเสียงเองแล้วฉันได้6น้ำหมึก
เคปะ
ก็จะรวมเป็น412น้ำหมึก ที่ฉันมีตอนเนี้ย แล้วออกทำไม
ไม่เบื่อ
เบื่อแล้ว
อืม
ก็ โคตร
เอ็งเริ่มเบื่อยัง
ไม่มีวันเบื่อจนกว่าฉันจะได้เบเบิล แล้วก็วีรับตัวละครทุกตัว และประมาณฉันคือจีจี้ ความสามารถมีมันจะสุ่มของ ไปให้เราเหมือนกับไอ้ตูนจะสุ่มความสามารถ
ปอกมันฝรั่งไงวะ
<laughs> ฉันเป่าเป็นนะ
เป็นไง
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันปิดคลิปก่อนโอเค กดซับ ไม่งั้นกูจะกระชากคอมึง